ห่วงแหนอ้ายทุกคืนวัน ค่ำคืนนอนฝัน โศกสันห่วงหา ข้าคักข้ามฟ้ามาหาคนดี ทุกทุกนาทีน้องปรารถนา ทั้งอยู่ห่างกัน ต่างกันคนละเวลา แต่ใจห่วงหาอายทุกนาที หาบ่าวลาวสุดเหลือคณา น้องขอสัญญา ว่าจะฮักอ้ายคนดี เมืองลาวคนมีน้ำใจ หากไผจริงใจอีหลี ถ้าแม้นโชคดีจะบินมาหา เป็นบุญนำพา ได้มาพบอ้าย มอบใจและกายหมายมั่นสัญญา สาวลาวต่างแดน หากแม้นสมปรารถนา จะหวนตามมา วิวาห์กับอ้าย ขอขอบใจสำหรับเสียงตบมือเนาะ ผู้ใดตบมือขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์รวยลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ กะพิเศษพิเศษแน่เนาะ ขอขอบใจทางมาลัยน้ำใจ ทางหลวงตาเพิ่นสุกยูรอนนี่มิลันดอนมาเนาะ สามพัน บาทเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อหลวงตาเด้อ ฮักบ่าวลาวสุดเหลือคณา น้องขอสัญญา ว่าจะฮักอ้ายคนดี เมืองลาวคนมีน้ำใจ หากไผจริงใจอีหลี ถ้าแม้นโชคดีจะบินมาหา เป็นบุญนำพา ได้มาพบอ้าย มอบใจและกายหมายมั่นสัญญา สาวลาวต่างแดน หากแม้นสมปรารถนา จะหวนตามมา วิวาห์กับอ้าย
ก็ผ่านไปหนึ่งผลงานเพลง เออวันนี้กูเป็นดีเจเอง นะ เฮ้ยน้องป่านมาไหมเนี่ย ไม่น้องป่านไม่มาเนาะ โอ้โห เอาน้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งโชว์เพลงหน่อยน้องผึ้งบึงสองพันนักร้องสาว ฮะ กูว่าแล้วอีรอนนี่เออไปดึงลูกสองคนออกมามันก็เลยเสียงเลยโลเลยโล
ธรรมดาหลวงตา ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นนักร้องจากสปปลาวแล้วก็ ในสปปลาวประเทศลาวนี่น้องเขาดังมาก
แต่วันนี้ไม่รู้เป็นไรยังไงตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นเนาะแล้วยิ่งมาเจอตลกหน้าตาดีด้วย แต่เสียใจรูปร่างแบบนี้ไม่สเปคสี ของสีต้องสเปค ต้องตู้ลำโพงหรือไม่ก็ตู้เย็นนะสเปคสี เนาะอย่างนี้ไม่ผ่าน แล้วจะมีนักร้องที่หุ่นคล้ายๆน้องรอนนี่นะคือน้องพึ่งซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ของหลวงตาสินทรัพย์จนธรรมโมตอนนี้ก็น้องรอนนี่ก็เปรียบเสมือนมาจากหนองคายเวียงจันทร์นี่ก็โอ้โหข้าม ข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วก็เลาะตลิ่ง แม่น้ำโขงเลาะเลาะลิ่งมากี่ชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงเลย
กี่ชั่วโมงเห็นวัดป่าวัดพระอินทร์เป็นไง
ชอบ
ชอบ
มาอยู่เลย
บวชเลยไหม
บวชเลย
เฮ้ยพูดจริงๆนะคนพูดแบบนี้นี่ไม่บวชมาหลายคนแล้วนะ อ๋อไม่แน่นะ
ไม่แน่นะเดี๋ยวมารอบหน้าบวชเลย
เอาเอาคนเราไม่แน่เนาะ อะไรที่ว่าแน่มันอาจจะไม่แน่นอนก็ได้ อะไรที่มันแน่นอนมันอาจจะไม่แน่ก็ได้ เดี๋ยวฟังนักร้องไทยมั่งเดี๋ยวให้น้องรอนนี่ไปนั่งพักผ่อนนะ เธอตื่นเต้นจริงผมฟังแป๊บเดียวรู้ จริงเสียงเขาใสกว่านี่แล้วก็ร้องเพลงกว้างร้องเพลงเต็มปอด นะครับเพราะว่าปอดเขาใหญ่นะครับเพราะว่าปอดเนี่ยเขามีประมาณล้านกว่า
รับเงินนั้นมาให้กูสองหมื่นเนี่ยแบงค์ร้อย
ครับ ตอนนี้ท่านพร้อมแล้ว